ข่าวมูโนะนราธิวาสที่ว่าคลั่ง
อืม อืม ค่ะ
พลุนะคะเกิดระเบิดแมนบัดนี้มันก็เป็นผลเฮ็ดให้ทั่วประเทศเด้
ระเบิด ค่ะ
ได้มาเขาเอิ้นว่าทบทวนเบิ่งว่าในแต่ละพื้นที่ของเจ้าของนะมีการจัดการจั่งใดเนาะ
อืม ค่ะ
มื้อนี้เฮาก็สิพาไปเบิ่งทางจังหวัดขอนแก่นค่ะทางคณะกรรมการกลั่นกรองผู้ขออนุญาตซื้อมีใช้และก็ขนย้ายวัตถุระเบิดจังหวัดขอนแก่นนะคะเพิ่นได้ตรวจสอบอาคารที่เก็บวัตถุระเบิดของบริษัทเอกชนในพื้นที่อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ค่ะ
นายสุเทพมณีโชติรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นฝ่ายความมั่นคงค่ะในฐานะประธานคณะอนุกรรมการกลั่นกรองผู้ขออนุญาตซื้อมีใช้และก็ขนย้ายวัตถุระเบิดจังหวัดขอนแก่นนะคะเพิ่นได้นำคณะกรรมการลงพื้นที่ตรวจสอบคำร้องขออนุญาตซื้อมีใช้และก็ขนย้ายวัตถุระเบิดของบริษัทส.อมรพันธ์1993จำกัดนะคะซึ่งเป็นบริษัทภาคเอกชนที่ประกอบกิจการระเบิดหินทำเหมืองแร่บนบกนะคะสำหรับอุตสาหกรรมก่อสร้าง
ค่ะ
ในพื้นที่อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นค่ะโดยคณะกรรมการก็ได้ดำเนินการตรวจสอบอาคารสถานที่เก็บวัตถุระเบิดก่อนที่จะร่วมประชุมคณะกรรมการเพื่อพิจารณาเรื่องดังกล่าวเนาะค่ะเสนอความคิดเห็นต่อผู้ว่าราชการจังหวัดก่อนสิเสนอไปที่กระทรวงมหาดไทยเพื่อที่จะพิจารณาอนุญาตต่อไปค่ะ
ค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นค่ะก็ได้บอกว่าการลงพื้นที่ของคณะกรรมการในเทื่อนี้ก็ได้เน้นกำชับให้เจ้าหน้าที่ผู้มีส่วนที่เกี่ยวข้องและก็ผู้ประสบมีประกอบการเนี่ยได้ดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดค่ะเพื่อเป็นการป้องกันแล้วก็เกิดเหตุบ่ให้คาดฝันขึ้น ทั้งนี้ค่ะบริษัทเอกชนรายนี้ก็ได้ยื่นขออนุญาตซื้อมีใช้แล้วก็ขนย้ายวัสดุระเบิดค่ะจากร้านค้าวัสดุ ระเบิดภายในประเทศนะคะเพื่อใช้ในกิจการระเบิดหินทำเหมืองแร่บนบกสำหรับอุตสาหกรรมก่อสร้างที่ตำบลบริบูรณ์อำเภอสีชมพูก็ประกอบไปด้วยดินระเบิดชนิดอีเมนชั่นจำนวน 20,000 กว่านัดค่ะแก๊ปไฟฟ้าจำนวน 16,000 ดอกค่ะแอมโมเนียไนเตรตจำนวน 400,000 กว่ากิโลกรัมค่ะไปฟังเสียงของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นกันค่ะท่านสุเทพมณีโชติค่ะ
คืออย่างนี้ ก็ เราก็เห็นข่าวกันแล้วนะพวกระเบิดแต่ว่าถึงไม่มีข่าวผมเป็นประธานตรวจทุกครั้งเนี่ยนะครับในการมาตรวจโรงโม่เนี่ย ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงด้วย และเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเป็นอยู่ของชาวบ้านด้วยก็กำชับนะครับ ในการจัดซื้อระเบิดที่จะมาระเบิดหินทุกครั้งเนี่ยหน่วยงานแรกที่ตรวจสอบก็คือสำนักงานอุตสาหกรรมภาค นะครับก็มาตรวจว่า ในการขอใช้เนี่ยเหมืองขนาดนี้ระเบิดหินเท่านี้ตันเท่านี้ตันจะต้องใช้ใน1ปี ต้องใช้ ระเบิด จำนวนเท่าไหร่ แอมโมเนียเท่าไหร่อะไรทำนองนี้เป็นต้นนะครับเราก็มาตรวจ ทุกครั้งที่มาตรวจหนึ่งเลยที่กำชับ ก็คือสถานที่เก็บวัตถุระเบิด นะครับสองสถานที่เก็บปุ๋ยแอมโมเนียนะที่เขาเรียกปุ๋ยแอมโมเนียที่เอาไปส่วนผสมนะ ส่วน เก็บวัตถุระเบิดเนี่ยคือเก็บแก๊สเนี่ย นะครับก็กำชับหนึ่งต้องมีบังเกอร์เอาพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านก็ต้องมีบังเกอร์บังในที่เก็บ ของกระทรวงมหาดไทยก็ กำหนดไว้ กว้าง150สูงไม่ต่ำกว่า150แต่ในที่นี้เรามาตรวจเขาก็กลัวเหมือนกันเขาก็ทำไว้เกินแล้วล่ะ2 เมตรคูณ2 เมตรนะครับ หลังจากที่ได้รับอนุมัติจากกระทรวงมหาดไทยพอเราตรวจสอบเสร็จเนี่ยเราก็ส่งผลการตรวจสอบไปยังกระทรวงมหาดไทยกระทรวงมหาดไทยอนุมัติแล้วก็มาขออนุญาตเขาเรียกว่าป.5 อีกครั้งหนึ่ง นะครับว่าขอเท่าไหร่เท่าไหร่